ถ้าถามว่าทำไมมูลนิธิโรนัลด์ แมคโดนัลด์ เฮาส์ ประเทศไทยถึงให้ความสำคัญกับการส่งมอบความช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กและครอบครัว เพราะมูลนิธิเล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ป่วยเด็กและครอบครัว เราการที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วย สร้างความเข้มแข็งชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ผ่าน สาม โครงการหลักของเรานะคะ เราดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการบ้านพักพิงเนี่ยนะคะ โครงการหลักทำเพื่อเด็กๆที่เป็นผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัว เพื่อให้ครอบครัวได้มีเวลาในการที่จะใช้เวลาร่วมกันในช่วงเวลาที่สำคัญกับน้อง โครงการบ้านพักพิงโรนัลด์ แมคโดนัลด์ เฮาส์ จึงพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวผู้ป่วยเด็ก ด้วยการให้บริการที่พักแก่ครอบครัวผู้ป่วยเด็กที่ต้องเดินทางไกลมาจากต่างจังหวัด ได้เข้าพักระหว่างที่เด็กเข้ารับการรักษา โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ช่วยให้ครอบครัวได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกได้ในช่วงเวลาสำคัญ และยังช่วยให้กระบวนการรักษาครบวงจร แพทย์เจ้าของไข้สามารถทำการรักษาได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีฉุกเฉิน เนื่องจากพ่อแม่ผู้ปกครองไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง ลดความกังวลทั้งผู้ป่วยเด็กและครอบครัว อีกทั้งยังช่วยแก้ปัญหาที่ครอบครัวผู้ป่วยเด็กต้องหาที่นอนในพื้นที่สาธารณะในโรงพยาบาล ปัจจุบันนี้มีบ้านพักพิง สี่ แห่งในประเทศไทย แห่งแรกนะคะ ตั้งอยู่ที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือโรงพยาบาลเด็ก แห่งที่สองตั้งอยู่ในโรงพยาบาลนพรัตนราชธานี แห่งที่สามตั้งอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย แห่งที่สี่ตั้งอยู่ในโรงพยาบาลศิริราช บ้านพักพิงนะมีสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานให้แก่ผู้เข้าพัก เพื่อสร้างกำลังใจให้กับครอบครัวระหว่างที่เด็กรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นเวลานานๆ และเพราะเด็กส่วนใหญ่ยังมีปัญหาฟันผุ ซึ่งยังมีเด็กๆอีกมากมายที่ยังไม่สามารถเข้าถึงบริการด้านทันตกรรมได้อย่างทั่วถึง โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกล จึงได้เดินหน้าสานต่อ การส่งมอบรอยยิ้มที่สดใสให้แก่เด็กๆ ซึ่งหน่วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่โรนัลด์ แมคโดนัลด์ ภายใต้โครงการสุขภาพดีใต้ร่มพระบารมี ร่วมกับมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย และผู้ช่วยทันตแพทย์จากโรงพยาบาลทันตกรรม มหาจักรีสิรินธร พร้อมทั้งทันตแพทย์จิตอาสาจากมูลนิธิทันตแพทย์เอกชนประเทศไทย ออกหน่วยให้บริการด้านทันตสุขภาพ ทั้งด้านการรักษาและการป้องกันให้กับเด็กๆในพื้นที่ห่างไกลที่ยากต่อการเข้าถึงบริการด้านทันตกรรม โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อให้เด็กๆได้มีสุขภาพช่องปากและฟันที่แข็งแรง และมีรอยยิ้มที่สดใส นอกจากนี้มูลนิธิเข้าใจความรู้สึกของเด็กๆที่ป่วยและครอบครัวว่ามีความกังวลและเครียด เวลาที่ต้องไปรอพบคุณหมอที่โรงพยาบาล มูลนิธิจึงตั้งใจทำโครงการห้องสันทนาการเด็กสร้างและก็ปรับปรุงห้องสันทนาการเด็กในโรงพยาบาลรัฐ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เพื่อให้เด็กที่เจ็บป่วย ได้ใช้ผ่อนคลายหรือทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวระหว่างเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือระหว่างรอพบคุณหมอ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กและครอบครัวให้มีความเข้มแข็งนะคะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผ่านการบริจาคทั้ง สาม โครงการ
ร่วมกับมูลนิธิ
ในทุกๆช่องทางการบริจาคเลยค่ะ